สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยจะเอาอุปกรณ์เดินป่าแคมปิ้งตัวหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเป็น เก้าอี้นะ <laughs> เก้าอี้ขนาดเล็กนะครับ ของ Naturehike นะ Naturehike นี่ นะ เนี่ย ก็เดี๋ยวให้ดูข้างในเลยดีกว่าเนาะนี่ครับเก้าอี้ขนาดเล็กของเรานะนี่ฮะ Naturehike เนาะ นี่ Naturehike นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูสเปคนิดนึงก่อนนะเดี๋ยวจะดูให้ดูข้างในเนาะ นี่ฮะ วัสดุเป็นนี่ฮะโพลีเอสเตอร์เนาะโพลีเอสเตอร์ไฟเบอร์ 100% นะครับผมแล้วก็ตัวขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเนาะเดี๋ยวจะให้ดูเบอร์ข้างในนะครับแล้วก็ขนาด เมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยก็จะ ยาวเนี่ยประมาณ 29.5 เซนติเมตรนะครับกว้างอยู่ที่ 22.5 เซนติเมตรแล้วก็สูงนะ 28.5 เซนติเมตรนะครับผม เป็นแบรนด์ของ Naturehike เนาะรุ่น เนี่ยฮะ ยามามิ XL01 Ultra Light นะครับ เนี่ย ก็ดูข้างในเลยดีกว่าเนาะวิธีการก็คือกางมันออกมาเลยนะฮะ รูดออกมาแบบนี้แล้วก็ทึบออกมาแบบนี้เลย นี่ฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ มันก็จะเข้าลงเข้าล็อกอะไรของมันพอดีนะแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้นะ เนี่ย แป๊บเดียวเองเนาะเนี่ยฮะมันก็จะมี จุดต่อแบบนี้นะจุดต่อ นะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยฮะ ให้ดูเลยนะครับผม เนี่ยกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ย แบบนี้นะครับ วิธีการนั่งเราก็เอาไปตั้งแล้วก็นั่งได้เลยนะครับผม เดี๋ยวดูเบอร์ของขานิดนึงนะอลูมิเนียมนี่ให้ดูเนี่ย เป็น7075อลูมิเนียมนะเป็นอลูมิเนียมเกรดดีเลยนะครับเป็นเกรดที่เขาใช้ทำ เขาเรียกอะไรไม้เท้าเดินป่านะครับเพื่อนนะเดี๋ยวดูนิดนึงว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่เอ่ยเขาบอกไว้ไหมนี่ ขนาดรับน้ำหนักของเขาเนี่ยก็จะประมาณ180กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อผ้าเนี่ยเป็นเนื้อผ้าออกซฟอร์ดนะ 600D นะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 331 กรัมนะครับ ตัวเนื้อผ้าที่เป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ยผมว่ามันน่าจะเคลือบแว็กได้นะ คือถ้าเราสามารถเคลือบแว็กได้เนี่ยมันก็จะยืดอายุการใช้งานไปอีก นะครับผมนะเพราะว่าตัวแว็กก็จะไปช่วยเคลือบ นะไม่ให้มันสึกหรอหรือว่าเสียหายได้ไวนะครับ เนาะ สำหรับวิธีการเก็บก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะก็เราก็ดึงเขาออกมาแบบนี้นะครับ พับแล้วก็ดึงแบบนี้ให้เขาหลุดออกจากกันแล้วเราก็ม้วนเนาะ นะม้วนแบบนี้นะครับ พอนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะ เก็บเข้าไปในกระเป๋าแบบนี้ นะครับ เนี่ย แล้วเราก็รูดซิป แบบนี้เลยนะง่ายนิดเดียวนะครับ ด้วยขนาดที่เล็กๆของมันเนี่ยนะเพื่อนๆแล้วเราสามารถที่จะเก็บง่ายเลยในเป้ของเรานะ เนี่ย สบายๆเลยแบบนี้นะง่ายๆ ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับ เก้าอี้แคมปิ้งเดินป่าตกปลานะเพื่อนๆนะ ขนาดเล็กพกพาง่ายน้ำหนักเบานะเพื่อนๆนะสามารถที่จะ พกติดเป้ได้สบายๆนะเดี๋ยว Loogplarn จะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะใส่ไว้ให้เลยนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผ่านจะต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะบ๊ายบาย สวัสดีครับ